แม่นาคในวิดีโอคอล มีชายคนหนึ่งทำงานอยู่ต่างจังหวัด คืนนั้นเขาวิดีโอคอลหาแฟนตามปกติ เพราะคิดถึง ปลายสายรับตามปกติ แต่หน้าจอดูมืดกว่าทุกวัน เหมือนแฟนเขาเปิดไฟแค่ลางๆ เขาถามว่าทำไมไม่เปิดไฟล่ะ มืดจัง แฟนตอบเสียงเบาๆว่า เปล่า ห้องมันไม่ค่อยดี ช่วงนี้ไฟกระพริบ แต่ระหว่างที่คุยกัน เขาสังเกตเห็นบางอย่างขยับอยู่ด้านหลังในกรอบภาพ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเงา แต่พอเพ่งดีๆ เขาเห็นเป็นผู้หญิงผมยาว ใส่ผ้าถง อุ้มเด็กทารกยืนอยู่ด้านหลังแฟนของเขา นิ่งสนิท หน้าไม่ชัด เหมือนยืนอยู่ในมุมมืดที่ไม่ควรมีใครอยู่ เขารีบถามแฟนทันที ถ้าอยู่คนเดียวใช่ไหมตอนนี้ แฟนนิ่งแล้วตอบว่า ก็อยู่คนเดียวนี่ ถามทำไม หัวใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ เพราะบนหน้าจอตอนนี้ ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเงยหน้า ผิวซีด ดวงตาคล้ายคนตาย และยืนชิดหลังแฟนเขามากขึ้นเรื่อยๆ เด็กในอ้อมแขนก็ขยับนิดๆ เหมือนกำลังหายใจ ทั้งที่ดูเหมือนศพ เขาตะโกน ออกจากห้องเดี๋ยวนี้ ข้างหลังมี แต่ก่อนจะพูดจบ หน้าจอก็ดับสนิท เขารีบโทรซ้ำ โทรเป็นสิบครั้ง แต่ไม่มีใครรับอีกเลยทั้งคืน จนเช้าวันต่อมา แฟนเขาโทรกลับมาเฉยๆด้วยเสียงงัวเงีย บอกว่าเมื่อคืน เธอไม่ได้รับสายแม้แต่ครั้งเดียว เพราะเธอหลับไปตั้งแต่หัวค่ำและในประวัติโทรศัพท์ของเธอ ไม่มีวิดีโอคอลที่เขาโทรเข้าไป แม้แต่ครั้งเดียว